Hi Bakery สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาชวนทำเมนูคลายร้อนนะคะ นั่นก็คือพุดดิ้งลูกตาลนมสดค่ะ ก่อนอื่นอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามกันก่อนนะคะ สูตรนี้สามารถเอาไปทำเป็นลูกตาลนมสด หรือว่าจะเอามาทำเป็นพุดดิ้งลูกตาลนมสดก็ได้ สูตรทั้งหมดไฮลงไว้ให้ที่คำอธิบายใต้วิดีโอนี้แล้วนะคะ สามารถกดเข้าไปดูได้เลยค่ะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันค่ะ นำลูกตาลที่ได้มาไปแช่ช่องฟรีซนะคะ แช่ในช่องแข็งเลยนะ ใช้เวลาแช่ข้ามคืนเลยค่ะ ให้ลูกตาลเนี่ยแข็งจากนั้นนำออกมานะคะ แล้วก็เอามาแช่น้ำเป็นเวลา 15 นาที หลังจากนั้นเปลือกของลูกตาลเขาก็จะร่อนออกมาแบบนี้ แล้วก็ทำให้เราปอกได้ง่าย ๆเลยค่ะ ปกติลูกตาลจะเป็นผลไม้ที่จะเสียง่ายนะคะ ถ้าเกิดว่าเราแช่ไว้ในช่องธรรมดาเนี่ยอยู่ได้แค่ไม่กี่วันเขาก็จะบูดแล้วนะ อันนี้คือเพื่อนซื้อมาฝากนะคะ ก็ไฮเก็บมาเกิน 2 อาทิตย์แล้วนะ ก็แช่ไว้ในฟรีซตลอดเลยค่ะนำออกมาแช่น้ำปอกเปลือกแล้วก็ยังทานได้ปกติเลย ไม่เสียคุณภาพด้วยค่ะ รู้วิธีการปอกง่ายๆแบบนี้แล้วนะคะ ต่อไปก็ไม่ต้องใช้มีดค่อยๆปอกทีละอันแล้วนะ หลังจากนั้นเราก็ล้างตาลทั้งหมดให้สะอาดค่ะ แล้วเราก็จะนำไปหั่นเป็นชิ้นๆนะ การหั่นนะคะ สามารถหั่นได้ตามต้องการเลยว่าอยากจะได้ชิ้นใหญ่หรือชิ้นเล็ก ด้านในตอนหั่นเขาจะยังคงมีน้ำแข็งอยู่นะคะ ก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาก็ละลายไปเองค่ะ ไฮก็จะหั่นเป็นชิ้นที่เขาใหญ่นิดนึงนะคะ เพราะว่าเวลาทานเราจะได้ทานแบบแล้วรู้สึกว่าเป็นเนื้อตาลนะ ถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบอยากจะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆเป็นชิ้นเต๋าก็ได้เหมือนกันค่ะ หั่นเสร็จแล้วนะคะ เราก็วางตาลพักไว้ จากนั้นมาทำส่วนของพุดดิ้งกันค่ะ ใช้นมตราหมี 2 กระป๋องก็เท่ากับ 300 มิลลิลิตรนะคะ ที่ใช้นมตราหมีก็เพราะว่าเป็นนมที่หอมกว่ายี่ห้ออื่นๆนะ ตอนนี้เราจะยังไม่ต้องเปิดไฟนะคะ จากนั้นเราก็ใส่น้ำตาลทรายลงไป 1 ช้อนโต๊ะ นมข้นหวาน 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็เกลืออีกเล็กน้อยค่ะ จากนั้นใส่เจลาตินผงลงไป 4 กรัมค่ะ ตามด้วยผงวุ้นเศษ1/4ช้อนชาค่ะ ถ้าเกิดว่าใครไม่มีผงวุ้นจะไม่ใส่ก็ได้นะ เปิดเตาแก๊สนะคะ ใช้ไฟกลางนะ ในขณะที่เราต้มเราจะต้องคนไปเรื่อยๆนะคะ เราจะต้มจนกระทั่งนมเขาเดือดเลยนะ เพราะว่าเราใส่ผงวุ้นลงไปจำเป็นที่จะต้องเดือดนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวผงวุ้นเขาจะละลายไม่หมดค่ะ เมื่อนมเดือดดีแล้วนะคะ ส่วนผสมทั้งหมดที่เราใส่ลงไปละลายดีแล้วนะ เราก็ใส่ลูกตาลลงไป เดี๋ยวเราจะต้มอีกสักพักหนึ่งนะคะ ให้ลูกตาลเขาเดือดนิดนึงก่อนนะ เพื่อที่ว่าเขาจะได้ไม่บูดง่ายค่ะ ที่ไม่ใส่ลูกตาลลงไปต้มตั้งแต่แรกเนื่องจากว่าลูกตาลเนี่ยเนื้อเขานิ่มอยู่แล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไปต้มนานๆเนี่ยเดี๋ยวลูกตาลเขาจะเละเกินไป เมื่อใส่ลูกตาลลงไปต้มและน้ำเริ่มเดือดนะคะ เราก็ปิดแก๊สได้เลย จากนั้นนำมาใส่ถ้วยค่ะ วันนี้ที่ไฮทำก็จะได้ประมาณ 3 ถ้วยนะคะ ถ้าใครที่ต้องการทานเป็นแบบลูกตาลนมสดนะคะ ก็แค่ตัดผงวุ้นกับผงเจลาตินออกไปเท่านั้นเองนะ ใส่ถ้วยเสร็จแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้ทานตอนเย็นๆก็อร่อยแล้วค่ะ ถ้าเกิดว่าใครที่ต้องการจะใส่น้ำแข็งก็อาจจะต้องเพิ่มน้ำตาลลงไปในสูตรนิดนึงนะ ในส่วนของพุดดิ้งที่เราใส่เจลาตินและผงวุ้นลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ใส่ถ้วยไว้ให้เขาหายร้อน จากนั้นนำไปแช่ตู้เย็นประมาณ 3-4 ชั่วโมงเพื่อให้พุดดิ้งเซ็ตตัวค่ะ เมื่อพุดดิ้งเซ็ตตัวดีแล้วนะคะ ก็จะอยู่ในถ้วย ถ้าเกิดว่าใครที่จะทานเลยก็สามารถเทนมลงไปได้เลยนะ แต่อันนี้ไฮจะเทตัวพุดดิ้งออกมาแล้วก็หั่นให้ดูนะคะ เพื่อที่จะได้ให้เห็นเนื้อพุดดิ้งกับเนื้อตาลค่ะ ถ้าใครที่ไม่อยากใส่นมสดนะคะ จะทานเป็นพุดดิ้งลูกตาลแบบนี้เลยก็ได้เหมือนกันนะ ปกติแล้วสูตรของพุดดิ้งไม่จำเป็นต้องใส่ผงวุ้นก็ได้นะคะ แต่ว่าเนื้อตาลเขาค่อนข้างมีน้ำหนักนะไฮอยากจะให้เนื้อพุดดิ้งเนี่ยเขาอยู่ตัวนิดนึงก็เลยใส่ผงวุ้นลงไปเล็กน้อย ก่อนจะทานก็ราดลงไปด้วยนมสดเย็นๆนะคะ เป็นเมนูที่ทำง่ายอร่อยชื่นใจคลายร้อนได้ดีเลยค่ะ ใครอยากส่งการบ้านไฮวางลิงก์กลุ่มไว้ให้แล้วนะคะ ดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันนะ กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยจะได้ไม่พลาดเมนูใหม่ๆ แล้วเจอกับ Hi Bakery ได้ใหม่เมนูหน้านะคะ สวัสดีค่ะ